ให้อาจารย์มา ไอ้ที่ฟอกอากาศตัวนี้เขาให้อาจารย์มาเขาให้ฟรีเขาให้มาหลายกล่องให้แอดมินอาจารย์ ให้พ่อให้แม่ให้น้องให้อาจารย์คนละเครื่องอนุโมทนากับเจ้าของเครื่องด้วย แต่ดีนะรู้สึกว่าใส่แล้วไม่แสบจมูก ก่อนหน้าใส่อย่าแสบจมูก นี่เครื่องรางของขลังของกูเครื่องใหม่ เครื่องรางของขลังแท้จริง ขลังไหมล่ะ กันฝุ่นได้ด้วย สิ่งเดียวที่กูจะคล้องคอคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายกู คำพูดทุนทำให้สังคมแตกแยกไม่แตกแยกจ้ามึงนะไปแตกแยกกันเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกูเลย กูพูดถ้ามึงไม่คิดมึงไม่อินกับกูมึงไม่แอนตี้กูก็ไม่แตกแยกกูพูดของกูมึงอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็ปล่อยผ่าน แบบนี้จะไม่แตกแยกแต่สันดานพวกมึงนะไม่เห็นด้วยกับกูก็มาเถียงกูมาด่ากู กูไม่เคยไปเถียงกับใครกูก็นั่งพูดในกลุ่มของกูในห้องของกูแต่มึงนะไปสร้างความแตกแยกด้วยการเอากูไปด่าเอากูไปประจานเอากูไปประสานต่อเอากูไปบอกคนนู้นตัดคลิปกูไปลงตรงนั้นตัดคลิปกูไปลงตรงนี้กูถามหน่อยใครทำให้แตกแยกก็กูเห็นมีแต่พวกมึงที่เกลียดกูนี่แหละทำให้สังคมแตกแยก พูดเองเออเองเท่านั้นมาม่ามาหน้ามั่นหน้ามั่นใจมาพูดกับกูว่ากูเป็นคนทำให้แตกแยก อาจารย์ยิ่งศักดิ์กำลังไลฟ์อยู่ มึงดูดีๆนะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไลฟ์ตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าเทปบันทึกภาพ หลังๆมาที่กูเข้าไปทักรู้สึกจะเป็นเทปบันทึกภาพหมดเลยนะ รอก่อนรออย.เสร็จก่อนตอนนี้ซื้อเสื้อกับกระเป๋าไปก่อนจ้า เป็นพระแล้วเราเคยช่วยเหลือตัวเองตอนนี้สึกมาแล้วถ้าอยากจะไปบวชใหม่จะเป็นอะไรไหมมันจะติดใจแหละมันไม่เป็นอะไรหรอกเพราะมันสึกออกมาแล้วแต่ถ้ากลับไปบวชใหม่เนี่ยถ้าไม่สบายใจก็ไปอยู่กรรมหน่อยแล้วกัน ตามปกติไปอยู่ตามบอกอภานอ่ะเสร็จแล้วก็ยกออกเข้าหมู่คณะให้กลับสบายใจตามปกติไป เครื่องฟอกอากาศเหรอ อะไรอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ Space เหรอ Space Air เหรอ น่าจะใช่นะ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศของ ยี่ห้อแอมเวย์นะ มีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาซื้อให้ ชื่อคุณอะไรจะจำไม่ได้อ่ะ เขาจาค้าให้อาจารย์บริจาคให้เลยเครื่องหนึ่ง เอาไว้ฟอกอากาศในห้องเวลาภาวนาเวลานอนอย่างเงี้ยจะได้นอนหลับสบายจะได้ไม่มีฝุ่นมาเป็นปัญหาแล้วก็เดี๋ยวฟอกทั้งบ้านเลย เผื่อเวลาไลฟ์สดเวลาอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยจะได้มีอากาศบริสุทธิ์จะได้มีอากาศสะอาดเนี่ยอยู่ในบ้านเพราะว่าวันเนี้ยหนองจอกนี่คือ number one เลยนะ แดงเถือกเลยนะวันเนี้ย เขาก็เลยจาค้าให้อาจารย์เครื่องหนึ่งแล้วอาจารย์ก็ไปซื้อเครื่องกรองน้ำมาเครื่องหนึ่ง จะได้มีน้ำสะอาดกินนะเขาสักทีหนึ่งหลายอย่างแล้วเอา เขียมเหลือเกินไก่เครื่องกรองน้ำเนี่ยไม่เคยตัดสินใจซื้อทีหนึ่งวันนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อเลยแล้วกัน ขวดตุ๊กตามันเดินไปไม่ได้มันมืดแล้วมันมองไม่เห็นมีคนก็ทำกังหันลมมาให้อาจารย์อันหนึ่ง มันเป็นท่าอาจารย์ถือไม้แล้วก็ยกมืออย่างเงี้ย ทำท่าแบบกำลังแบบสอนอ่ะแล้วมันเป็นกังหันลมแบบเนี้ย เขาทำขายนะแต่เขาทำมาให้อาจารย์กังหันลมเขาบอกว่าปกติยอดกังหันเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นพวกไก่เป็นพวกตุ๊กตาอันนี้เขาทำเป็นรูปตัวอาจารย์ อันเล็กๆนะสูงประมาณเนี้ย เนี่ยตัวประมาณเนี้ยนั่นอาจารย์นั่งใส่เสื้ออย่างเงี้ยแล้วก็ถือไม้ข้างนึงแล้วก็ถือมืออย่างเงี้ยเวลากังหันมันหมุนน่ะมือก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมือก็จะโยกอย่างเงี้ย เขาทำ เนี่ยติดอยู่หน้าบ้านอาจารย์เนี่ย เดี๋ยวอยู่เหนือด้อมทุยอ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยอาจารย์ทำสวนด้อมทุยเสร็จปุ๊บนะอีกังหันเนี่ยจะอยู่ข้างบนเลยบนสุด ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เอาขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ราคาหลายบาทไม่น่าแพงนะ ลองถามเขาดูนะเห็นว่าทำถูกอยู่นะ น่าจะไม่กี่พันน่ะไม่กี่บาทมั้ง ไม่น่าเกิน 3,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ต้องรอดูเขาคำนวณราคาอีกทีหนึ่งมั้ง ทำไมคนเฒ่าคนแก่ก็ถึงบอกว่าเวลาดาวตกอย่าไปซื้อ อย่าไปทัก อย่าไปชี้อย่าไปทักเดี๋ยวคนเกิดจะไปตกอยู่ในท้องหมา ผมก็ตลกคนเฒ่าคนแก่กูก็ตลกแบบเดียวกับมึงตลกกันแหละ แค่กูชี้นิดเดียวนี่คือไปเกิดในท้องหมาเลยเหรอ โอ้โหวิบากกรรมมึงนี่หนักหนาสาหัสนะใครก็ได้ชี้มึงไปนิดเดียวนี่คือมึงไปเกิดในท้องหมาได้เลยนะกูก็มหัศจรรย์กับความเชื่อโบราณเหมือนกัน โอ้ถ้านิ้วมันจะชี้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นนะกูจะสะสมบุญบารมีไปเพื่ออะไรเนี่ยกูจะทำความดีไปเพื่ออะไรวะเนี่ยกูทำชั่วก็ได้มั้งเพราะสุดท้ายกูเจอนิ้วดัชนีดูมูชีมึงนิดเดียวเนี่ยชี้ไปนิดเดียวกูลงท้องหมาเลยนะ กูจะทำความดีไปเพื่ออะไรเนี่ยนิ้วกับมึงนี่โคตรกายสิทธิ์เลยนะชี้นิดเดียวลงท้องหมาเนี่ย โอ้ยตายชี้นิดเดียวไปเกิดเป็นอีหมีเลยนะไม่ไหวมั้ง กินของสารแม่บอกเดี๋ยวผีตามจริงไหมครับกูแดกประจำมาไม่เห็นมีใครมาตามกูเลย ปีกุลปีนี้ชง 100% จริงไหมครับ ชงปัญญาอ่อนละสิจะมาชง 100% อะไรเพ้อเจ้อปัญญาอ่อน อีปีชงนี่ปีปัญญาอ่อนสุดๆแล้วและอย่ามาพูดอะกูนะมันเป็นความเชื่อเขาใครจะเชื่อก็เชื่อไปกูไม่เชื่อ ปีชงปีแชงบ้าบอคอแตกอะไรไม่มีเท่านั้นอะคริสตื่นรู้ได้ไหมครับ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้อะ ใครอะ หมอพยาบาลเจาะคนไข้เจาะเลือดถือว่าเป็นการเบียดเบียนสัตว์ผิดศีลไม่ผิดจ้าเขาไม่ได้มีเจตนาในการเบียดเบียนมึงมึงไปหาเขาให้เขาเจาะทำไมล่ะ เขามีเจตนาในการรักษามึงไม่ได้มีเจตนาในการทำลายมึงนี่ มึงก็ไม่ต้องไปหาหมอหมอจะได้ไม่ทำผิด แค่นั้นแหละ สาบแช่งไม่มีผลอะไรนะ ตอนนี้อาจารย์ขายเสื้ออยู่ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะใครจะซื้อสามารถซื้อได้เลยหรือจะไปซื้อจากพวกแอดมินที่เขาเอาตะกร้าจะไปปักหมุดก็ได้ตอนนี้มีตะกร้ามีเสื้อ ซื้อได้เลยเสื้อยืดเสื้อโปโลเสื้ออะไรเสื้อโปโลลายใหม่น่าจะหมดแล้วมั้งเสื้อยืดลายใหม่ก็น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า น่าจะไม่มีแล้วตอนนี้น่าจะเหลือแต่แบบบางแบบแล้วมั้ง เดินจงกรมหลับตาหรือลืมตาก็ต้องลืมตาสิไม่งั้นมึงก็เดินชนสิ บริจาคเลือดได้บุญไหมได้สิ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ตัวจริงค่ะตอบโต้ได้บอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์กรุณาเมตตารับโทรศัพท์ด้วยจ้าโทรหาหลายสายแล้วติดต่อยากติดต่อเย็นเหลือเกิน ตั้งแต่ไม่ทำรายการที่เล่นตัวเหลือเกินนะหายากหาเย็นเหลือเกินติดต่อยากติดต่อเย็นฝากบอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยกูจะอุดหนุนขนมปังกูก็อุดหนุนไม่ได้ ขายจนหมดสต็อกหมดแล้วนะ ตั้งแต่ไม่ทำรายการอยู่นะ ขนมปังกูได้ยินมาว่าขายจนหมดสต็อกไม่มีขายกูจะซื้อก็ไม่มีขายกูแล้วเนี่ยหมด กูจะอุตส่าห์ช่วยอุดหนุนเป็นกำลังใจให้ ก็ติดต่อไม่ได้บอกจะโทรกลับก็ไม่โทรกลับ บอกจะเอามาให้กูกินฟรีเอาอะไรมาให้กูกินฟรีก่อนได้ข่าวว่าขายหมดสต็อกแล้วทำทันเหรอ รวยล้นฟ้าแล้วมั้งน่ะขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะไม่เหลือเผื่อแผ่ถึงกูเลยตอนเนี้ย หมดกัน ของฟรีกูก็ไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ยกูเอาไปขายหมดแล้ว เรื่องของเรื่องคือจะให้กำลังใจแกไม่มีอะไรหรอก โทรไปให้กำลังใจแล้วช่วงนี้อาจารย์ก็ยุ่งยุ่งวุ่นว้าวุ่นวุ่น คดีความกูก็มี งานกูก็มีบรรยายกูก็ต้องบรรยายสอนธรรมะกูต้องสอนด่ากูก็ต้องด่ากูก็ไม่มีเวลา เมื่อ2 วันก่อนกูพอมีเวลาให้เขาติดต่อโทรคุย ก็ตัดสายกูทิ้งอีก ติดงานถ่ายละครมารู้สึก คนตื่นทำอันนี้ตื่นกี่โมงครับแล้วแต่กูจะไม่เกี่ยวกับมึงกูจะตื่นกี่โมงก็ไม่ใช่เรื่องของมึงจ้าอย่าสาระแนเรื่องชาวบ้านให้มันมากนะมึงเนี่ย พญานาคมีจริงใช่ไหมก็จริงอะนะ วัดที่บ้านตอนไหว้พระเขาไม่ให้จุดธูปจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นไรไม่จุดก็ดีแล้วประหยัดปอดมึงไปไม่ต้องไปเป็นมะเร็งปอด ธูปนะทำให้มึงเป็นมะเร็งปอดได้เลยนะกูบอกให้ไม่ดูดบุหรี่มึงก็เป็นมะเร็งปอดได้นะใจข้อควันธูปนี่แหละตัวอันตรายเลยสารพิษเท่านั้นดมมันก็ไปสูดมันก็ไปอะนะตลอดชีวิตมึงอะนะ